ยังเฝ้าตามหากันเพื่อหวังจะพบเธอ
สนับสนุนโดย Vibie Life Application Vibie เพื่อนสีเวลาเหงา
ทำอะไรอยู่ครับ
ดูวิว
หรอ
อืม
เป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ดี
หรอ
อืม
อีกรอบปะ
โอ้ยจะจะบ้าเหรอ ไปอาบน้ำได้แล้ว
ยังเช้าอยู่เลยอ่ะนะครับ
ทำไมมีเส้นอยู่ในข้าวด้วยอ่ะ
ก็ ข้าวผัดมาม่าไง ใส่ทั้งข้าวใส่ทั้งมาม่า เมนูโปรดเราเองอะ พ่อชอบทำให้กินตอนเด็กๆส่วนถ้าเป็นของปิมก็มาม่าไข่ตุ๋น
คือไงอ่ะใส่มาม่าทุกเมนูเลยเหรอ
ก็อิ่มดีแล้วก็ไม่เปลืองด้วย
ชิมนะ
ลองเลย งั้นเอาปลากระป๋องด้วยไหม จะได้กินแก้เลี่ยน เอามือมาดิ เอ้ยเอามาเถอะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ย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  อืม อืม
อะไรเนี่ย
เอ้ยใส่มาเหอะ เป็นไง แหวนคู่
เดี๋ยวก็ได้บาดนิ้วขาดทั้งคู่หรอก
อะไรอ่ะน่ารักเดียว กวิน อยากเล่าหรือยัง เมื่อคืนไปเจออะไรมา อืม ไม่เป็นไร ข้าวดีกว่า เออ วันนี้เราไปทำงานนะ ก็ นอนเล่นอยู่นี่ไปก่อน เดี๋ยวเรารีบกลับ
ขอไปด้วยได้ปะ
มันไม่สนุกหรอก ไม่ต้องไปหรอก
ไออยากไปอยู่กับยูอ่ะ
ไอ ยู เหรอ
ไม่ได้หรอ ก็ดูน่ารักดีออก ดูพิเศษดี
อืม
ตกลง ให้ไอไปด้วยใช่เปล่า
ก็ได้ แต่ถ้าอยากกลับต้องรีบบอกนะ เดี๋ยวเราจะได้กลับมาส่ง
ใครจะพามาส่งนะ
อืม ก็ เกิดคนนี้ไง เดี๋ยวคนนี้พามาส่ง
คนนี้นี่คนไหนหรอ คือ ยู ใช่ไหม
อย่าแกล้ง เออ ไอ้นี่แหละครับ
ก็แค่เนี้ย ทำไมยูทำงานหลายอย่างจังอะ ยูเรียนจบอะไรมาหรอ
อืม ไอ้ drop เรียนไว้อะ ว่าจะออกมาทำงานก่อน อยากจะมาช่วยพ่อก่อน แล้วก็ ถ้าเกิดปิมเข้ามหาลัยแล้วค่อยกลับไปคิดเรื่องเรียนอะ เพราะสมองเทพๆแบบไออะนะ กลับไปเรียนตอนไหนก็ได้
โอ้โห ถ้า ยูเลือกได้หนึ่งอย่างอะ อยากจะทำอาชีพอะไรหรอ
อื ม จริงๆก็มีแหละ แต่ ยูอย่าเพิ่งคิดว่ามันเกินตัวนะ
ยูเอาจริงๆนะ ไอไม่ล้อหรอก ทุกคนก็มีความฝันที่อยากจะทำกันทั้งนั้นน่ะ แล้วไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนะ ไอก็ไม่มองว่ามันเป็นเรื่องตลกหรอก
อืมก็ อยากเป็นดารา
อืม ลุกอยู่ก็ดูเป็นได้นะ ไม่เห็นจะน่าขำตรงไหนเลยอะ
ก็ เวลาบอกใครเขาก็ ชอบหัวเราะกันอะ
ยู ตอนไอขึ้นไลฟ์แรกๆนะ คนเขาก็ยังไม่ค่อย get เลยว่ามันคืออะไร แล้วก็มันจะทำเป็นอาชีพได้จริงๆหรอ แค่นั่งพูดหน้ากล้องเองแต่ไอก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้แคร์อะไรเพราะว่าไอชอบ แค่ เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำอ่ะ มันไม่เห็นจะเสียหายตรงไหนเลย จริงไหม แล้ว ถ้าอยากเป็นดาราเนี่ยก็ต้องเลิกแกะเล็บด้วยนะ เล็บไม่สวยใครเขาจะมาจ้างงาน
ได้ งั้นต่อไป ถ้าไอตื่นเต้น ไอก็จะมาเล่นมืออยู่แทน โอเค
อืม ไอบอกเคล็ดลับให้เอาไหม วิธีที่ทำให้หายตื่นเต้น
ยังไง
อ่ะ รีบรับไปเร็ว หยิบแล้วเอาไปใส่กระเป๋าเลยนะ เอาไปใส่กระเป๋าด้วย เร็วๆเรียบร้อยแล้ว ไอ หยิบความตื่นเต้นออกให้แล้ว
ไอ้บองเอ้ย อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยได้เป็นเด็กเงี้ย
เอ้าแต่มันได้ผลจริงๆนะ ก็ ไอทำแบบนี้บ่อยอะเวลาไอเศร้า
แต่หลังจากนี้อ่ะ ก็รู้ใช่ไหม ถ้าอยู่เศร้าอ่ะ จะมีไออยู่ด้วย
หาเรื่องฉวยโอกาสได้ตลอดเลย
ก็น่ารักอ่ะ อดใจไม่ไหวแล้วเนี่ย <laughs> เข้าวดีกว่า อร่อยไหม
อร่อยมาก
ชอบไหม ชอบอะไร ชอบผักหนู
อุ้ยวันนี้มาช้านะจ๊ะน้องปลื้มของพี่
ของนี่จ้ะ อย่ามาเนียนอย่ามาเนียน
ช่วงนี้งานแน่นนะคะพี่โรซ่าพี่ลิเซ่
อ่า แล้วเนี่ยใครอะจ๊ะ
อ๋อ เนี่ยกวินเขาเป็นญาติของ ญาติของปื้มเองแหละเขามาจากอเมริกา
อุ้ย มีญาติอยู่อเมริกาด้วยเหรอจ๊ะ
นั่นน่ะสิ อุ๊ย จับมือกันด้วยเธอ
อุ้ย ฉันว่าไม่ใช่ญาติแล้วล่ะเธอ หนูเมื่อกี้พี่ขอโทษนะที่พี่จับปลื้มพี่แค่หยอกเล่นนะ
ใช่จ้ะใช่จ้ะพวกพี่อะสนิทกันเคยถามปื้มเขาแล้วปื้มเขาอนุญาตเดี๋ยวหาว่าพวกพี่เป็นกันเลยแบบชอบลวนลามอ่ะ
เออไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะครับ ผมแค่คิดว่าพวกพี่ๆ friendly ดีอะครับ
เอ่อ ปื้มรีบไปดีกว่า
โอเคโอเคงั้นคิดตังค์ให้น้องเลย ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
ไม่ต้องทอนนะคะ
ขอบคุณนะ
โทษทีนะวันนี้เบียดหน่อยนะคะน้องบุ๋มบิ๋ม
วันนี้พี่ปื้มพาแฟนมาด้วยเหรอคะ
เฮ้ยไม่ใช่แฟนที่ไหนกันเรา คือพี่เป็นเพื่อนมาช่วยพี่ปื้มเขาทำงานเฉย
แหม รีบแก้เลยนะ เป็นแฟนในปื้มอ่ะมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ๆเปล่าก็ เดี๋ยวน้องเขาเข้าใจผิดเอา
ใช่สิ เรามันก็แค่คนหาเช้ากินค่ำ คุณกวินจากอเมริกาเขาคงจะรังเกียจ
ใช่ที่ไหนกันเราอยู่ จะให้พูดไงอ่ะ
ไหนลองพูดว่า ปลื้มสุดหล่อ
ปลื้มสุดหล่อ
ปลื้มเท่มาก
ปลื้มเท่มาก
อยากเป็นแฟนกับปลื้มจังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เยอะแล้ว
ไม่รู้อ่ะ ก็ถ้าไม่พูดก็ไม่หายโกรธ แล้วก็ไม่ขับรถด้วย
พูดเถอะค่ะพี่ หนูอยากกลับบ้านแล้ว
นี่แน่ พอได้แล้วเลิกงอนแล้วไปส่งน้อง
อ่าก็ได้ กลับบ้านกันนะคะน้องบุ๋มบิ๋ม
โอ้โห จ็อบสุดท้ายคือที่นี่เหรอ
ใช่แล้ว ที่นี่แหละ เป็นที่ที่ไอไว้ฝึกทักษะการแสดง
ทักษะการแสดง เฮ้ย จะทำอะไร
ไม่ได้จะถอดหมดซะหน่อย นี่มันในวัดนะ คิดอะไรของยูอ่ะ ทะลึ่ง
จะไปรู้ได้ไงเรา ทำอะไรของยูอ่ะ
แป๊บหนึ่ง บิวอารมณ์อยู่ เดี๋ยวยูรีบตามเข้าไปนะ
น้อง น้องมากับเจ้าปื้มใช่ไหม
อ๋อ ครับ
งั้นงั้นเข้าไปเลยสิ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ช่วยช่วยหน่อยนะ ไอ้โชคอ่ะเพื่อนมันน้อย พ่อแม่เป็นคนมีหน้ามีตา เขากลัวจะเสียหน้านี่นี่ เอานี่ไว้ ประวัติทั้งหมด ลุงเขียนไว้นี้หมดแล้ว ถ้าตอบถูกหมดเดี๋ยวเพิ่มให้อีกห้าร้อย ไป ตามลุงเข้ามาเลยมา
แล้วนี่มาคนเดียวเหรอเนี่ย
เอ่อมากับเพื่อนครับ
แล้วเป็นเพื่อนกับเจ้าโชคมาตั้งแต่สมัยมัธยมเหรอเนี่ย
เอ่อ
ยูยู
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เอ่อ เมื่อกี้เราคุยถึงไหนนะครับ
ลุงถามว่าเองเป็นเพื่อนกับเจ้าโชคตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมเหรอ
ใช่ครับใช่ คือผมชื่อปิติพงศ์ตอน เรียนก็เลขที่ติดกันเลยซีสุด
แต่ไอ้โชคมันชื่อสิทธิโชคนะ เลขที่เขาไม่เรียงตามตัวอักษรเหรอ
ๆอ่า เข้ากลางเทอม ใช่ตอนนั้นผมเข้ามากลางเทอมไงเลยเลขที่ติดกัน
ว่าแต่สมัยเรียนไอ้โชคมันมีเรื่องต่อยตีบ่อยเลยใช่ไหม มันถึงต้องตายตั้งแต่ยังหนุ่มแบบนี้
โอ้ไม่เลยไม่ขนาดนั้นหรอกครับมันก็วัยรุ่นทั่วไปนี่แหละแหม อีกอย่างนะจริงๆไอ้โชคอะมันเป็นมันเป็นเด็กดีนะ เห็นอย่างนั้นอ่ะ เหล้าบุหรี่ผู้หญิงมัน
แล้วมาเรียนคณะอะไรนะ เห็นบอกว่าตามไปเรียนมหาลัยด้วยกันนี่
เอ่อ คือ
คณะวิทยาศาสตร์ครับ
เออใช่ใช่ใช่ จำได้ละ
อืมใช่คณะวิทยาศาสตร์ ใช่ครับใช่
ไอ้หนูนี่ก็เป็นเพื่อนกับไอ้โชคเหมือนกันเหรอ หน้าตาน่ารักเชียวนะ
ใช่ครับผมจบรุ่นสี่สิบแปด รุ่นเดียวกันเลย
ใช่ รุ่นสี่สิบแปด จะจำได้พอดีเลย ใช่ครับใช่
คุณลุงหน้างานอ่ะ เขามาบอกว่าถ้าเราตอบคำถามถูกหมดนะ จะได้เพิ่มอีกห้าร้อย ไออ่านโพยมาละ ถามมาเลย เดี๋ยวจัดให้
โชค อยากคุยกับคนตายหรือไง
เขาชื่อเจคอะเป็นเพื่อนสนิทคนเดียว
ยังเฝ้าตามหา กันเพื่อหวังจะพบเธอ